ภูมิธรรมปฏิเสธไม่ได้สั่งอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 หยุดยิง กลางเหตุปะทะกับกัมพูชา พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาชี้แจงประเด็นร้อน กรณีพลโทบุญสินพาดกลาง หรือแม่ทัพกุ้ง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 เปิดเผยว่ามีคำสั่งให้หยุดยิง หลังปะทะไทยกับกัมพูชา เพียง 6 ชั่วโมงเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันหนักแน่นว่าตนไม่ใช่ผู้สั่งให้หยุดยิงในวันแรก ในวันนั้นได้มอบอำนาจให้คณะผู้บัญชาการทางทหาร มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะรับผิดชอบไปแล้ว และยังปฏิเสธข้อสงสัยที่ว่านายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้สั่งการผ่านตนด้วย โดยยืนยันว่าไม่มีใครสั่ง และขอให้สื่อมวลชนไปถามพลโทบุญสินเองว่าเหตุใดจึงพูดเช่นนั้น ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัย อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรักษาการนายกรัฐมนตรีกล่าวกับเนชั่นทีวียืนยันว่าฝ่ายการเมืองไม่ได้เข้าไปสั่งการใดๆทั้งสิ้น รัฐบาลประกาศสงครามสแกมเมอร์ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีได้ประกาศยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสแกมเมอร์ว่าเป็นวาระแห่งชาติ โดยยืนยันว่ารัฐบาลได้เปลี่ยนกลยุทธ์จากตั้งรับมาเป็นรุกไล่อย่างเต็มรูปแบบ รัฐบาลได้จัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการและลงนาม MOU กับ 15 หน่วยงาน รวมถึงสถาบันการเงินเพื่อตัดเส้นทางการเงินของขบวนการนี้อย่างเด็ดขาด ผลงานที่ผ่านมาคือการอายัดทรัพย์สินได้หลายหมื่นล้านบาท และกำจัดบัญชีม้าไปเป็นจำนวนมาก นายกยืนยันหากพบเจ้าหน้าที่รัฐหรือนักการเมืองเข้าไปพัวพันจะถูกดำเนินการอย่างเฉียบขาด ไม่มีข้อยกเว้นพร้อมขอความร่วมมือประชาชนให้ยึดหลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนในการป้องกันตนเอง นอกจากนี้รัฐบาลจะเดินหน้ากดดันประเทศรอบข้างที่เป็นศูนย์กลางของอาชญากร และประสานกับทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อปิดทุกช่องทางการติดต่อของมิจฉาชีพเพื่อให้คนไทยปลอดภัยจากภัยไซเบอร์อย่างแท้จริง นายกอนุทินยกย่องจ่าเปิ้ลจับโจรปล้นทองด้วยมือเปล่า เหตุการณ์ปล้นทองที่จังหวัดสมุทรสาครจบลงด้วยการจับกุมผู้ต้องหาที่พยายามฆ่าเจ้าพนักงานและปืนยิงไม่ออกเพราะแมกกาซีนหลุดผู้ที่ได้รับการยกย่องคือจ่าเปิ้ลจ่าสิบตำรวจตรีสุกิจกล้าสงครามที่ใช้ไหวพริบเข้าชาร์จคนร้ายด้วยมือเปล่าอย่างปลอดภัย การปฏิบัติหน้าที่นี้แสดงถึงความเป็นมืออาชีพและมนุษยธรรมอย่างสูงทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมมอบรางวัลเกียรติยศให้แก่จ่าเปิ้ลที่สำคัญที่สุดคือนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีทราบเรื่องและได้สั่งเรียกให้จ่าเปิ้ลเข้าพบเป็นการด่วนการเรียกพบครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติในการปฏิบัติหน้าที่ที่กล้าหาญและมีสติของจ่าเปิ้ลน้ำท่วมทำราคาผักแพง สถานการณ์น้ำท่วมในภาคกลางจากอิทธิพลของพายุคัลแมกีทำให้แหล่งปลูกผักสำคัญเสียหายหนัก ส่งผลให้ราคาผักสดในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าจังหวัดสงขลาปรับตัวขึ้นสูงมาก โดยราคาที่โดดสูงสุดคือผักชีราคาพุ่งจาก 260 บาทต่อกิโลกรัม ล่าสุดวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ราคาขายปลีกผักชีแตะไปถึง 350 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนผักอื่นๆก็พาเหรดปรับราคาขึ้นตามกันหมด อาทิต้นหอม ผักบุ้ง และผักกาดต่างๆ เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 10-20 บาท แม่ค้ายืนยันว่าราคาที่ขึ้นเป็นผลมาจากของที่ส่งมามีปริมาณน้อยลงจากเอเย่นต์ภาคกลาง ส่วนลูกค้าแม้จะเข้าใจสถานการณ์แต่ยอมรับว่าเมื่อของราคาแพงมากจึงต้องลดปริมาณการซื้อลง